ภพ วันที่ สอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขนมเส้น คิดอยากแซ่บแซ
เวลา สิบนาฬิกาสิบแปด นาทีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
่บจั่งใดมันเมื่อยเมื่อยบ่ส่วง
พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอก สนิทชนก สังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมคู่สมรส นายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก นำข้าราชการกองทัพบกพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม ประธานกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายโอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นำคณะผู้บริหารระดับสูงพร้อมด้วยนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ตัวผู้ ผู้น้อยอ่อนๆ
วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ นำคณะข้าราชการกรมปศุสัตว์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีธนิต วงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์สุภสวัสดิ์ ชัชวาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำคณะผู้บริหารและพนักงานมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไข่แตก
ศาสตราจารย์พิเศษอรรถพลใหญ่สว่างนายกสภามหาวิทยาลัยพะเยานำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์นุชนาถมั่งคั่งรองอธิการบดีฝ่ายการเงินและบริหารทรัพย์สินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์พุทธิศักดิ์ นาคเจริญทรัพย์ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยกรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัชชัยอัครวิพุธรองคณบดีคนที่หนึ่งและผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะผู้บริหารคณาจารย์พยาบาลเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด